สวัสดีมีสุขทุกแหล่งหล้า ขอเทพไทยเทวา ฟ้าสถาน โปรดปกปักรักษาท่านทั้งวงวาน ให้พบผ่านแต่สิ่งดีมีมงคล ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไกลหรือใกล้ ขอให้ได้มีสุขทุกแห่งหน ปราศจากโพยภัยไร้กังวล ประสบผลสำเร็จได้ในทุกทาง Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขทั้งกายและใจนะคะ มีแต่สิ่งมิ่งมงคลผ่านเข้ามาในชีวิตในทุกๆวันและก็ตลอดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกกนิวส์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ แอมไซยาไนด์พิฆาต ชะตาขาด ศาลสั่งประหารชีวิต เราผิดท่านประหารเราชอบ เราทำผิดคิดสังหาร บาปนั้นคืนสนอง บาปที่ต้องจองเวรไม่เว้นว่าง ล้วนแล้วต่างเกิดจากกรรมตามสนอง ใครทำผิดคิดชั่วช้า ท้าทายลอง ก็จะต้องชดใช้กรรมที่ทำไป ไซยาไนด์หมายพิฆาตตัดชีวิต ไม่พ้นผิด โทษคิดฆ่า ท้ากฎหมาย วางแผนล่อเพื่อก่อกรรม มุ่งทำลาย ฆ่าคนตาย อย่างสิ้นไร้ใจเมตตา อำมหิตผิดมนุษย์สุดเหี้ยมโหด กี่ชั่วโคตรนับโทษทัณฑ์อันหนักหนา ไร้สำนึกตรึกตรองจิต ปลิดวิญญา วางแผนฆ่า หลอกมาเชือด อย่างเลือดเย็น คดีของแอมไซยาไนด์ ฆาตกรรม ต่อเนื่องที่ดังข้ามโลก โดยมีผู้ต้องหาเป็นผู้หญิงกับข้อหาเจตนาฆ่าโดยวางแผนและไตร่ตรองไว้ก่อน สิบสี่ ศพกับอีกหนึ่งท่านที่รอดชีวิตอย่างหวุดหวิด จำได้ไหมว่ามีเรื่องแปลกๆของทั้งผู้ต้องหาและทนายความประจำตัว ในโลกนี้ก็เท่าที่ดูๆก็น่าจะมีเพียงแค่สองท่านนี้กระมังที่เป็นผู้ต้องหากับทนายความที่มีความสุขอารมณ์ดีร่าเริงยิ้มย่องผ่องใสทั้งผู้ต้องหาและทนายความส่วนตัวมันใช่หรือเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่าสมองอัพไซด์ดาวน์กันไปถึงเพียงนั้นแล้วหรือเอาอะไรมามั่นอกมั่นใจว่าจะได้ออกไปเดินฉุยฉายช้อปปิ้งด้วยเงินที่ได้มาจากการฆ่าสังหารเจ้าของเงินเขาเยี่ยงนั้น เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น เพื่อมีความสุขกับการได้ฆ่าคนคนแล้วคนเล่าเยี่ยงนั้นหรือ หรือคิดว่าตัวเองนั้นเป็นเหมือนองคุลิมานแต่องคุลิมานนั้นยังกลับใจสำนึกในบาปกรรมที่ตนได้กระทำลงไปแต่พวกเจ้าล่ะกลับไม่สำนึกบาปเหมือนองคุลิมานได้ ได้แต่ดันทุรังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจนวินาทีสุดท้าย เราผิดท่านประหารเราชอบเราทำผิดคิดสังหารบาปนั้นคืนสนองและแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่แอมไซยาไนด์รวมทั้งสามีตำรวจและทนายความส่วนตัวต้องถูกศาลสั่งพิพากษาโทษโดยไม่มีการรอลงอาญา แอมไซยาไนด์นั้นปฏิเสธที่จะเบิกความต่อหน้าศาลเพื่อหักล้างคำให้การของโจทก์หรือฝ่ายผู้เสียหายซึ่งนับว่า เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดซึ่งโดยปกติไม่มีใครเขาทำแบบนี้กันมีแต่คนที่อยากจะแก้ข่าวอยากจะต่อสู้อยากจะเถียงอยากจะชี้แจง อยากจะอธิบาย ว่าตนนั้นไม่ใช่ผู้กระทำผิดหรือมีส่วนในความผิดนั้นๆ แต่แอมไซยาไนด์กลับไม่ยอมพูดไม่ยอมบอก สักแอะก็ไม่เคยปริปากแต่กลับเงียบนิ่งไม่ไหวไม่ติงปิดวาจาแบบมิดซิลีเลยพ่อแม่พี่น้อง ยิ่งทำให้ทางโจทก์และศาลนั้นเกิดความมั่นใจเต็มร้อยว่าจำเลย แอมนั้นได้กระทำความผิดจริงทุกประการตามพยานหลักฐานต่างๆที่มัดแน่นจนดิ้นไม่หลุดที่สามารถนำมาเชื่อมโยงได้ว่าแอมนั้นได้กระทำผิดจริง การที่จำเลยเงียบก็เท่ากับว่ายอมรับผิดตามที่ถูกกล่าวหาจริงทุกประการเป็นในๆซึ่งถ้าหากตนไม่ผิดป่านนี้ก็น่าจะเถียงจะบอกจะเล่าจะกล่าวจะทำทุกวิถีทางดิ้นรนทุกอย่าง ว่าตนนั้นไม่ได้กระทำผิดและพยายามทำให้ศาลเชื่อตามที่ตนพูดจะผิดจะถูกอย่างไรก็ต้องเถียงและอธิบายอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อให้ตนนั้นพ้นผิดถึงแม้ว่าจะต้องโกหกก็ต้องยอมโกหกให้ถึงที่สุดจะเล่าจะอธิบายจะไถจะแถจะโกหกจะอะไรก็ได้ให้ศาลเชื่อว่าตนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของเหยื่อ ไม่ใช่ทำแบบปิดวาจาปิดปากเป็นเหมือนสากกระเบืออยู่เยี่ยงนี้ สุดท้าย ศาลก็สั่งพิพากษาโทษแอมไซยาไนด์ในอัตราโทษที่สูงที่สุด และไม่มีการลดโทษให้เพราะไร้ซึ่งการสำนึกตัวสำนึกใจใดๆส่วนสามีของนางกับทนายปากแดงแสนสวยก็ต้องมีความผิดและรับโทษในสิ่งที่ตนนั้นได้กระทำหรือช่วยเหลือให้แอมนั้นพ้นผิดหรือรับผิดรับโทษน้อยลง โดยการมีส่วนช่วยในการเคลื่อนย้ายซ่อนเร้นหรือทำลายพยานหลักฐานจึงถูกพิพากษาโทษจำคุกคนละสองปีโดยไม่รอลงอาญาแต่สามีของนางนั้นให้การอันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีศาลจึงลดโทษให้หนึ่งในสามยังคงเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีกับอีกสี่เดือน ส่วนทางด้านทนายปากแดงแสนสวยผู้เก่งกล้าก็มั่นใจนักมั่นใจหนาว่าตนจะชนะคดี และเตรียมจะพาแอมไปช้อปปิ้งหลั่นล้าให้สบายใจเพื่อชดเชยในการที่แอมถูกนำไปฝากขังไว้เพื่อรอการพิจารณาตัดสินคดีตามกระบวนการของศาลและไม่ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีภายนอกเรือนจำซึ่งทางทนายปากแดงแสนสวยผู้เก่งกล้าสามารถก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นอกมั่นใจนักมั่นใจหนาก็ต่อสู้แต่ในประเด็นที่ว่าไม่มีประจักษ์พยาน อ้างแต่ว่าไม่มีประจักษ์พยานที่รู้เห็นและไม่มีพยานหลักฐานว่าผู้ต้องหาเอาไซยาไนด์ใส่ในอาหารหรือเครื่องดื่มให้ผู้ตายกินเพื่อประสงค์ต่อชีวิตอีกทั้งยังให้การช่วยเหลือจำเลยในการเคลื่อนย้ายซ่อนเร้นและทำลายพยานหลักฐานเพื่อช่วยให้จำเลยนั้นพ้นผิดหรือช่วยให้จำเลยนั้นได้รับโทษน้อยลงจึงต้องถูกพิพากษาโทษเต็มสปีดสองปีโดยไม่มีการรอลงอาญาหมดอนาคตอนางอไปอีกคนพ้นโทษออกมาเมื่อไหร่ก็คงจะใช้วิชาชีพทนายหากินต่อไปอีกไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะขนาดตัวเองเป็นทนายแท้ๆยังติดคุกเลย และจะมีใครที่ไหนจะมาจ้างให้คุณเธอว่าความให้ ตัวทนายเองก็ยังเอาตัวไม่รอดเลย และจะไปช่วยใครเขาได้ เป็นทนายแต่หัวใจไร้จรรยาบรรณ อนาคตก็เลยสั้นจุดจูเดินเข้าสู่ประตูคุกเยี่ยงนี้แล ก็เอวังด้วยประการฉะนี้แล หนีไม่พ้นผลแห่งการกระทำของตนเอง เป็นทนายอย่าฝักใฝ่ในทางผิด รู้จักคิดแยกแยะแกะปัญหา อย่าเย่อหยิ่งจองหองลองตรึกตรา ใช้ปัญญาใคร่ครวญอย่าด่วนใจ ทำอะไรใช้สมองตรองดูเถิด เพื่อให้เกิดปัญญาน่าเลื่อมใส แรงศรัทธามหาชนล้นหัวใจ จะทำให้ท่านได้ใจกลับมา พิจารณาอย่าอวดเก่งเบ่งใส่ใคร จะเป็นภัยต่อตนล้นปัญหา ปล่อยให้เป็นไปตามอย่างทางมาตรา ศีลธรรมนำหน้าอย่าทิ้งไป ให้กฎหมายลงทัน ครั้นทำผิด อย่าได้คิดผิดพลาดขาดแก้ไข อย่าฝืนสู้ขู่จะฟ้องท้าลองใคร เพราะสุดท้ายจะได้รับกับบทเรียน ไม่มีใครหนีกรรมไปได้ดอกหนา จงอย่าซ่าว่าข้าเก่งเร่งขีดเขียน คิดจะทำการใดให้แนบเนียน เพื่อจะเปลี่ยนดำเป็นขาวเฝ้าทบทวน แม้จะหนีกฎหมายไปได้รอด ก็จบจอดวอดวายได้สืบสวน ด้วยกฎแรงแห่งกรรมตามติดตรวน อนาคตหมดกุดด้วน อย่าด่วนทำกัมมุนาวัตติโลโก อันสัตว์โลกย่อมเป็นไปในตามกรรม